ครับก็อยากจะฝากนะครับ คนที่คิดว่า จะปลูกอันนั้นดีไหมจะปลูกอันนี้ดีไหมผมบอกเลยว่าปลูกนะครับ ปลูกเถอะเนาะ ก็อย่างน้อยๆถ้าท่านปลูกแล้วมันขายไม่ได้ เพราะว่ามัน จำนวนขายไม่พอเอาไว้กินอย่างเดียว ผมเริ่มต้นก็เริ่มต้นมาจากการปลูกเอง กินเอง เหลือก็แจกพี่แจกน้องนะครับ ส่วนขายเนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้ เพราะว่าคนเขาเยอะเหลือเกินถึงต้องขายนะครับ นี่คือความตั้งใจจริง ๆ ทีแรกนะครับ ก็คือไม่ได้คิดว่าจะมาขายเป็นล่ำเป็นสันอะไรหรอกนะครับ ก็ขายแบบว่า คนซื้ออยู่ได้ คนขายก็พอมีกำไรอยู่ได้แค่นี้พอครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็รู้สึกยินดีนะคะกับ ส่วนหนึ่งของอย่างน้อยก็เป็นสมาชิกของอสมคนหนึ่งที่อยู่ในตำบลทั้งหมด 73 คนนะคะ ก็มีประสบความสำเร็จในการที่ทำสวนปลอดสารพิษ ซึ่งปัจจุบันนี้คนหันกลับมากินผักพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษกันนะคะ แล้วก็อย่างนี้ คืออสมของเราที่ 73 คนน่ะณเวลานี้ทุกคนก็มีปลูกผักกินเองกันบ้างแล้วเนาะอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้แต่อย่างเงี้ยเหมือนพี่ชำนาญนี่คือเหมือนก็ประมาณว่าปลูกกินเอง
ใช่ใช่
เสร็จแล้วมัน ได้ผลผลิตที่
มันมากเกินไป
มากยอดเยี่ยมแล้วก็ทำให้ ต้องเอาไปขายและได้กำไรมาจุนเจือครอบครัวได้ใช้จ่ายในครอบครัวด้วยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีก็ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เชิญชวนนะคะอสมทั้ง 73 คนนะคะ ทุกคนน่ะสามารถทำได้นะคะ วันนี้ก็คือแกงมะระ ปลาดุกต้องมาแล้วค่ะวันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ